แก๊งหม่องตะลุมบอนกลางพัทยาใต้ ดับสองสาหัสหนึ่ง ปมขัดแย้งเก่าในสนามบอล เช้ามืดที่ผ่านมาเกิดเหตุแก๊งแรงงานชาวพม่ายกพวกตะลุมบอนบริเวณพัทยาใต้ แยกกรมที่ดิน มีผู้เสียชีวิตคาที่สองราย ถูกแทงกลางอกและกลางหลัง และบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทั้งสองกลุ่มมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อนในสนามฟุตบอล จนกลับมาเจอกันและปะทะเดือด ตำรวจเร่งสกัด ติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ปกครองบางละมุงและตำรวจ บุกบอสคลับพัทยา หลังผู้จัดการอินเดียทำตัวเป็นมาเฟีย ซ้อมนักท่องเที่ยว ปืนจ่อหัว ยึดทอง เจอแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอื้อ ปกครองอำเภอบางละมุงพร้อมตำรวจหลายหน่วยกว่าร้อยนาย บุกตรวจบอสคลับพัทยา หลังมีกระแสผู้จัดการชาวอินเดียทำตัวเป็นมาเฟีย ใช้บริการซ้อมนักท่องเที่ยว ปืนจ่อหัวข่มขู่ยึดทอง สร้างความเกรงกลัวให้แก่นักท่องเที่ยวทั่วเมือง ล่าสุดพบแรงงานต่างด้าวอินเดีย